ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเช้าไม่ใช่เช้ามาสวัสดีเย็นวันศุกร์เลยนะคะ ศุกร์วันนี้เป็นศุกร์ Non-Farm เนาะ ไม่ได้ทำคลิปไปตอนเช้า เพราะว่าตั้งใจจะทำตอนเย็นเพื่อรับข่าว Non-Farm ตอนทุ่มครึ่งวันนี้นะคะเนาะเป็นข่าวสำคัญประจำเดือนของ ดอลลาร์นะคะ นี้เรามาดูก่อนว่าตอนนี้ทองทำอะไรบ้างนะคะ ตอนเมื่อวานนะคะแดงทองจบเขียวเต็มแท่งมาเลยนะคะเนาะจบเขียวเต็มแท่งแรง buy มาเต็มมาก แล้วก็มาอยู่ตรงโซนแนวต้านข้างบนนะคะ เป็นโซนที่เราก็รออยู่ แล้วก็เป็นโซนที่เคยวัดระยะไว้นานแล้วว่ามีอยู่แนวเดียวเท่านั้นที่เขายังไม่ได้เคลียร์นะคะ ก็คือแนวนี้เดี๋ยวดูใน H1 จะเห็นชัดกว่านะคะว่ามันจะมีกราฟเกินอยู่ 1 ตัวนะคะ ที่น้องยังไม่ได้มาเคลียร์นะคะเอา น้องยังไม่ได้มาเคลียร์นะคะ ก็คือแถวนี้นี่เคลียร์แนวนี้นะคะ น้องยังไม่ได้เคลียร์แล้วน้องก็มาเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อคืนเนาะเมื่อคืนกับเมื่อเช้าก็ตอนนี้เคลียร์ไปเรียบร้อย พร้อมทางสะดวกสำหรับการจะเดินทางขึ้นสำหรับขาขึ้นนะคะพร้อมจะขึ้นแล้วเนาะแล้วเมื่อคืนที่เราซูมกันในห้อง Up Skill ที่เราซูมกันต่อทุกคืนนะคะ ก็เราก็บอกไว้แล้วและคำนวณเวลาไว้ให้แล้วด้วยว่า ถ้าเมื่อวานตอนก่อนจะแยกย้ายกันตอนจะจบแท่งนี้เนาะเราบอกว่าแล้วว่าถ้าเขาขึ้นไปชนแนวนี้เนาะแนวตรงนี้ได้ เขาจะต้องลงมาแล้ว sideway ทำไหล่ขวานะคะ เพื่อจะไปต่อขึ้นมาขนาดนี้นะคะ ทุกคนเนาะตอนนี้ถามว่าไปต่อได้ไหมมีโอกาสไปต่อได้ค่ะ เพราะว่าแนวข้างบนเขาเคลียร์ไว้หมดแล้วนะคะมีแนวข้างบนเคลียร์ไว้แล้วเนาะแล้วก็ก่อนจะไปได้ ถ้าเขาไม่ลงมารับคนถึงนี่นะคะ ถึงข้างล่างนี้นะคะ แนวตรงนี้แนวรับตายแล้วนะคะ ทุกคนตายแล้วมีเป็นอยู่ข้างล่างนะคะกับโซนนี้เนาะทีนี้ตรงนี้จะเป็นแนวที่เขาจะสามารถกลับมารับคนได้ เทรนใดๆก็ตาม ถ้าไม่มีการรับคนเทรนนั้นจะไปได้ไม่ยาว ท่องคำนี้ไว้นะคะ ยังใช้ได้เสมอ นะคะ ทีนี้อีกกรณีหนึ่งถ้าเขาไม่ลงกลับมารับคนเนี่ยสิ่งที่เขาจะต้องทำคือเขาจะต้อง sideway พักตัวค่ะ sideway เพื่อ เก็บหรือสะสมออเดอร์เพื่อทำข้อต่อหรือทำไหลนะคะ แล้วการ sideway ของเขาคำนวณให้แล้วเมื่อคืนนะคะ จะไปตรงกับช่วงข่าวคืนนี้พอดีนะคะ H1 ต้องไม่เกิน 25 แท่งเราถึงจะได้ super trend ข้างบนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเวลาเกินเขาอาจจะเหวี่ยงขึ้นไปแล้วไปไม่ไกลนะคะ ถ้าเวลาเกิน 25 แท่งแล้วเขายังไม่วิ่งนะโซนนี้นะคะ เกิน 25 แท่งเขายังไม่วิ่งโซนนี้ เขาจะไปต่อในระยะที่ไม่ไกลแล้ว แล้วเขาก็อาจจะโดนตบลงมา แต่ถ้าน้อยกว่า 25 แท่งดีทุกกรณีไปได้อีกไกลแน่นะคะ แล้วจะไปได้ถึงไหน สิ่งที่เห็นตอนนี้กับเกินตัวนี้ 1 ตัวนะคะ ยังส่งไม่ครบร้อยนะคะ เขาจะส่งครบร้อยแถวๆนี้เส้นนี้ที่ตีไว้ 808 นะคะ 808 หรือโซน 809 นะคะ ถามว่าโซนนี้มีอะไรเคลียร์หมดแล้วด้วยค่ะ ถ้าถึงนี่จริงๆ แล้วเอาขยายเข้าแน่นอนทะลุนะคะ ทะลุแล้วไปถึงไหนได้อะจะไปถึงไหนได้ เดี๋ยวดู H4 เขาจะกว้างขึ้นให้นิดหนึ่งนะคะ โซน ยอดนี้ยอดเดียวค่ะที่ยังไม่ได้เคลียร์ก็แถวแถว15นะคะแถวแถว15อีกโซนหนึ่งนะคะเอาวันนี้เป็น non-farm ด้วยกราฟอาจจะสวิงแรงแล้วก็เป็นช่วง TD ปลายปีนะคะก็คือเป็น TD ประจำปีเนาะก็ค่อนข้างน่าจะวิ่งแรงแหละให้เราเห็นวันนี้เราเคยเจอเมื่อประมาณ 3-4 เดือนที่แล้วที่เราเคยเจอ non-farm แล้วเจอระยะดาบหมื่นนะคะ ระยะดาบ day มาแล้วนะคะคือระยะหมื่นหมื่นพันนะคะแล้วน้องแถมตลอดเลยถามว่า อาทิตย์นี้จะเป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้เขาไล่มาขนาดนี้แล้วนะคะแล้วข้างบนแนวนี้ก็เคลียร์ไว้แล้วด้วยนะคะก็ลุ้นตามแนวค่ะ808ถ้าดิดถ้าผ่านไป808 809ได้ ไปดูอีกทีคือแถว1815นะคะแถวนี้ยอดนี้นะคะถ้า1815ไปได้อีกรอ1822ค่ะถ้าทะลุได้นะ นู่นค่ะไกลเลย1855ค่ะถึงนี่ที่ยังไม่ได้ย้ำนะคะแต่ก่อนจะถึงนั่นได้ให้ผ่าน22ให้ได้ก่อนนะคะระวังไปตามระยะเนาะวันนี้นะคะมีโอกาสที่น้องจะกลับมารับคนแถวนี้ข้างล่างนี้ได้หรือมีโอกาสจะไปเลยก็ได้เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นระวังการสะบัดค่ะคืนนี้น่าจะสะบัดอยู่โอเคไปละ